โอเค ตอนนี้ก็ร่างกายของพวกหนูก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าเราก็ซ้อมไปด้วยแข่งไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะเตรียมเอ่อไปแข่งขันของโอลิมปิกด้วยค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้พวกเราก็อ่าพยายามทำร่างกายของพวกเรามาให้ดีที่สุดนะคะในการแข่งขันในแมตช์ชิงแชมป์เอเชียนี้นะคะก็ แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าพวกเราก็จะ อ่าเล่นให้เต็มที่แล้วก็จะเตรียมทีมไปอ่าเพื่อแมตช์ข้างหน้าด้วยค่ะ
เชิญชวนแฟนๆหน่อย เชิญชวนแฟนๆ
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนๆนะคะชาวโคราชหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะหรือว่าใครที่หาบัตรไม่ได้เงี้ยก็สามารถชมอ่าผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะคะก็พวกเราก็อยากจะขอกำลังใจจากแฟนๆทุกคนนะคะช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
จบยัง
ก็สำหรับรายการนี้นะครับ เราก็เป็นการเตรียมทีมนะครับ ที่ต่อเนื่องเพื่อจะไปรายการต่อไปก็คือรายการ Qualify Olympic นะครับ ก็เป็นความสำคัญอีกรายการหนึ่ง แต่ว่าในรายการนี้เราก็มีมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น บางส่วนจากเชียงใหม่นะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลขึ้น แล้วก็พยายามที่จะคัดสรรระบบนะครับ เลือกระบบที่เราต้องการให้สมบูรณ์ขึ้นด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมเราด้วยในการแข่งขันครั้งนี้ครับผม